สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะพามาเดินที่ทุ่งเลี้ยงวัวนะคะ เพื่อมาดูอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่วันนี้วัวไม่อยู่ ถ้าวัวอยู่คงไม่กล้าลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่มันจะมีตัวด้วงขี้ควายเหมือนบ้านเราไหม กุดจี่ขี้ควายขี้วัวมีไหม มือซะเลย ไม่มี เดี๋ยวไปแงะดูกองอื่น เอาไม้เขี่ยดู ปรากฏว่างัดดูหลายกองแต่ไม่มีร่องรอยเลยค่ะ ก็คงจะไม่มีนะคะ แต่ตั๊กแตนนะเยอะมาก มาเข้าร่มดีกว่าค่ะ แดดร้อนมาก โอ้ย เดินมาไกลเดินมาเยอะละ รู้สึกเมื่อย กลับบ้านดีกว่า อันนี้ก็เป็นป่าหลังบ้านประมาณ 2 กิโลค่ะ ห่างจากที่พักมา ป่าร่มรื่นมากค่ะ อากาศดีมาก มีมูลหมูป่าด้วยค่ะ แถวนี้หมูป่าเยอะมากค่ะ ต้องระวังด้วย มีทั้งกวางป่าทั้งหมูป่า ต้องคอยระวัง ปีที่แล้วก็มีหมีลงมาแถวนี้ด้วย ถึงถนนแล้วค่ะ เดี๋ยวลงมาที่ถนนแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนละ เมื่อยละ เดินนานละ รู้สึกหิว นี่เลยค่ะ แอปเปิลเขียว สักลูกสองลูกสิแกหิว ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วค่ะ เดินขากลับบ้านเห็นคุณตาคุณยายเก็บบลูเบอร์รี่ ขอแจมด้วยคนนะคะ มีเพื่อนละ ขอสักขวดหนึ่งก็ยังดี นี่ค่ะ เก็บบลูเบอร์รี่เสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน ไปทำกับข้าว นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ